อายุน้อยร้อยล้าน 2022 ก้าวเข้าสู่ปีที่ 11 ทศวรรษที่ 2 เรายังคงมุ่งมั่นออกเดินทางทุกทิศทั่วไทย สร้างรายได้สร้างอาชีพอย่างยั่งยืน เดือนมกราคม พบกับดินแดนแห่งศรัทธาที่ผู้คนทั้งประเทศต่างเดินทางมาเยือน ศาลปู่อือลือและถ้ำนาคา พบกับแบมจุด3จุดเจ้าของคาเฟ่และร้านอาหารชื่อดังแห่งจังหวัดอุดร อายุน้อยร้อยล้านที่เคยติดลบนับ10 ล้านในช่วงวิกฤตล้มแล้วลุกจะเป็นไปได้หรือไม่
มันทำให้เราได้เรียนรู้รสชาติความสำเร็จมันเป็นยังไง รสชาติความล้มเหลวอะจริง ๆ แล้วอะมันเป็นยังไงพี่หนูไม่เคยพูดที่ไหนเลย ขอโทษนะพี่
เมื่อกำลังใจคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านทุกความท้าทายไปได้ พบกับพระอาจารย์ตุ๋ยเกจิชื่อดังดินแดนอีสาน ที่จะมาส่งมอบพลังและแนวทางการดำเนินชีวิตในปี 2565 นี้
ปลูกไฟในตัวเองขึ้นมาให้สว่าง เราจะประสบความสำเร็จอย่างมากไม่เกินตาย
เมื่อพื้นที่ห่างไกลไม่ใช่ปัญหาสำหรับการทำคาเฟ่อีกต่อไป พบกับแจมเจ้าของบ้านนาคาเฟ่ คาเฟ่โรงนาที่ใช้สิ่งที่มีจากพื้นที่สวนในบ้านมาส่งมอบความอร่อยและความสุขให้ลูกค้า
หน้าด้านเลยอ่ะแบบพี่คะขอหนูทำงานได้ไหมไม่เอาตังค์ก็ได้พอเรามั่นใจเราทำอะไรก็สำเร็จอะค่ะคนที่อยากเปิดคาเฟ่เหมือนที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยการเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด
และพบกับ2แขกรับเชิญคนพิเศษที่คาดไม่ถึงว่าจะได้มาเยือน อัมอมรินทร์และอุ๋มอาภาสิริ นักแสดงมากความสามารถเป็นที่รู้จักของแฟนละครทั่วประเทศ
ตั้งใจว่าอยากจะมาเหลือเกินรอวันเนี่ยที่จะมาเนี่ยไม่เคยได้เห็นอย่างนี้
รู้สึกแบบประทับใจมีความสุขสงบ Amazing Thailand จริงๆ คุณเป็นคนไทยคุณต้องมาสักครั้งหนึ่งอะค่ะ
แล้วพบกันในอายุน้อยร้อยล้าน On Tour ทั่วไทย เวลาใหม่ 3:45 ทุกวันพฤหัสหลังร้องข้ามกำแพง ช่อง Workpoint 23